ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สามร้อยสิบห้า ตอน หลวงปู่สวงจะโดนจับสึก หลวงปู่สวงเกิดเมื่อใด และอายุเท่าใดนั้นไม่มีใครทราบแน่ชัดได้ เพียงแต่รับรู้กันว่า หลวงปู่สวงเป็นชาวเขมรต่ำ ซึ่งเข้ามาในเมืองไทยนานแล้ว มีคนแก่คนเฒ่ายืนยันว่า เคยพบเห็นหลวงปู่สวง ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กพอจำความได้ ก็ได้เห็นหลวงปู่สวงแล้ว ซึ่งในจำนวนนั้น มีพระเถระสำคัญสำคัญอยู่หลายรูปด้วยกันอย่างเช่น หลวงพ่อสร้อย วัดเลียบราชบำรุง หลวงปู่หงพรหมปัญโย วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ สมัยที่ท่านยังเป็นเด็ก ท่านก็เห็นหลวงปู่สวงแล้ว รวมถึงหลวงปู่โป๊ะ วัดบ้านบิง ต่างก็ยืนยันว่าเคยพบเห็นหลวงปู่สวงตั้งแต่ตัวเองยังเป็นเด็กน้อย นอกจากนั้น ยังได้รับการเล่าขานจากคนแก่ ที่อยู่ชายป่าบ้านตะเคียนราม และพระสงฆ์ในวัดตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ บริเวณตำบลกันทรารม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ บริเวณอำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ และหมู่บ้านต่างๆตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นผู้ที่เคยพบเคยเห็นหลวงปู่สวง ซึ่งในปัจจุบัน พวกท่านต่างก็มีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปแล้ว ต่างก็บอกว่า เคยเห็นหลวงปู่ตั้งแต่ตัวเองยังเป็นเด็กอายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบ หลวงปู่ท่านก็มีสภาพแก่ชราแบบนี้มานานแล้ว จากคำบอกเล่าของรุ่นปู่รุ่นย่าบอกเล่าว่า จนถึงวันที่หลวงปู่ละสังขาร หลวงปู่ก็มีสภาพร่างกายเปลี่ยนแปลงไปแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เรื่องราวของหลวงปู่สวง ท่านเป็นพระสงฆ์ ผู้มีเชื้อชาติกัมพูชา ในตอนแรกที่ท่านเดินทางมาอยู่ในประเทศไทย พุทธศาสนิกชนในประเทศไทย โดยเฉพาะทางอีสานตอนใต้ ต่างให้ความเคารพศรัทธาต่อหลวงปู่เป็นอย่างมาก ขนานนามท่านว่า เป็นผู้วิเศษแห่งทุ่งละลม หลวงพ่อบุญเรนจันทวังโส วัดบางน้ำพึ่งนอก อำเภอพระประแดงกรุงเทพ ท่านเล่าว่า ท่านรู้จักกับหลวงปู่สวงตั้งแต่ท่านยังเป็นเด็ก เพราะว่าท่าน เกิดที่บุรีรัมย์ ห่างจากที่หลวงปู่สวงอยู่ราวสิบกิโลเมตรเท่านั้น ตอนนี้ท่านก็แก่แล้ว แต่หลวงปู่สวงท่านก็ยังคงเหมือนเดิมไม่แก่ขึ้น ยังคงแก่เหมือนกับตอนที่ท่านยังเป็นเด็ก ชาวบ้านก็รู้เรื่องนี้ดีว่า หลวงปู่ท่าน ไม่ยอมแก่ คนในหมู่บ้านแก่ตายไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่ แต่หลวงปู่ก็ยังแก่เท่าเดิม หลวงปู่มักจะทำอะไรแปลกๆที่ไม่เหมือนใคร ฉันก็ไม่เป็นเวลา นึกจะฉันก็ฉันเลย หรือไม่ฉันก็ไม่ฉันเลยเป็นเวลานานๆบางคนไม่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง จึงไปถามกับหลวงปู่ว่า หลวงปู่หลวงปู่ครับ หลวงปู่ไม่ฉันข้าวหลายๆวันได้จริงเหรอครับ หลวงปู่ก็จะเดินไปที่ดินทราย แล้วเอามือกอบดินทรายแบ่งเป็นสองกอง แล้วหันไปถามคนพูดว่า มากินกันคนละกองไหม ฉันกองนี้เธอเอากองนี้ ว่าแล้วท่านก็กอบดินทรายหยิบเข้าปากเคี้ยว เหมือนได้ฉันข้าวอย่างหน้าตาเฉยเลย วันเวลาได้ผ่านพ้นไป มีพระผู้ปกครองวัดในเขตอำเภอนั้น รู้เรื่องต่างๆที่ท่านไม่ค่อยจะเคร่งครัดอยู่ในวินัย จึงให้คนมานำท่านมาที่วัด และ ให้ท่าน เตรียมสึกในวันรุ่งขึ้น คืนนั้น จึงให้ท่านจำวัดอยู่ในโบสถ์ ปรากฏว่าในคืนนั้น พระเณรต่างไม่ได้นอนเลย เพราะว่าปรากฏว่ามีแสงสว่าง แผ่รัศมีขึ้นเองภายในโบสถ์ และมีหนำซ้ำ ยังมีแสงเป็นลำ พุ่งขึ้น ทะลุหลังคา ขึ้นไปสู่ท้องฟ้า นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน พอถึงรุ่งเช้า พระผู้ปกครองรูปนั้น ถึงกับต้องคลานไปกราบขอขมาลาโทษกับหลวงปู่สวง และไม่กล้าสึกท่าน เรื่องนี้อาจจะพูดได้ว่า พระผู้ปกครองรูปนี้อาจจะไม่ผิดก็ได้ เพราะว่าท่านใช้รากฐานของการปฏิบัติตัวของสงฆ์ แต่ท่านไม่รู้ว่า หลวงปู่นั้นอยู่เหนือสงฆ์ เหนือกาลเวลา เหนือสมมุติ หลวงปู่คืออจินไตย หลวงปู่ท่านรู้ทุกอย่าง แม้แต่วันที่ท่านต้องละสังขาร ท่านอยู่เหนือกาลเวลา ที่ท่านสามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นร้อยร้อยปี แต่คุณงามความดีที่หลวงปู่มีให้ต่อพวกเรานั้น มันยิ่งใหญ่มหาศาลนัก เรามาช่วยกันสืบสานปฏิปทาของหลวงปู่ โดยที่พวกเรา มาร่วมสร้างคุณความดี เพื่อถวายให้แก่หลวงปู่ ดังคำที่หลวงปู่มักจะพูดอยู่เสมอๆว่า ออยเตียนเมียนบาน ให้ทานแล้วรวยได้ อย่างน้อยก็คิดเสียว่า เรายังไม่ลำบาก แต่ยังมีคนที่ลำบากมากกว่าเราเยอะ แต่ถ้าหากว่าเรามีน้อย แต่มีน้อย ก็ขอให้เราให้เขา ด้วยการให้กำลังใจ แค่นี้ เราก็มีความสุขแล้ว วิญญาณของหลวงปู่บนสวงสวรรค์ จะมีความสุขมาก ตราบใดที่หลวงปู่ เห็นพวกเรา รักใคร่ ปรองดองกัน มาร่วมกันครับ เพื่อ อริยสงฆ์เจ้าแห่งภูตะแบง หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ